ช่วงนี้ฝนตกนะครับในหลายพื้นที่ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของปัญหาดินสไลด์หรือว่าน้ำป่าไหลหลาก
อืม ค่ะ
อย่างที่จังหวัดพิจิตรฮะเกิดเหตุดินสไลด์ขึ้นมาบริเวณริมฝั่งแม่น้ำน่านแล้วก็ทำให้บ้านของประชาชนหนึ่งหลังครับเสียหายไปด้วย
โอ้เห็นว่าพัดไปพร้อมกับน้ำเลยนะคะคือกระแสน้ำที่มันไหลเนี่ยแรงมากคุณผู้ชมเอาไปดูภาพพร้อมๆกันก่อนค่ะ
กับ จุดที่เกิดเหตุนะครับอยู่ที่อำเภอบางมูลนากครับจังหวัดพิจิตรนะครับคือเกิดพายุฝนตกหนักลงมาในพื้นที่ครับก็เลยทำให้ดินที่มันอยู่บริเวณริมตลิ่งแม่น้ำน่านเนี่ยไม่สามารถอุ้มน้ำเอาไว้ได้
ค่ะ
สุดท้ายมันก็เลยสไลด์ลงมาครับบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านของคุณกมลทิพย์ผูกพรมนะครับวันนี้ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลเนินมะกอกกับตำรวจและทหารก็ช่วยกันเร่งกู้ซากบ้านเรือนที่พังลงไปในแม่น้ำโดยใช้เครื่องจักรกลและก็แรงงานคนนำเอาเศษไม้ที่เหลือครับนำมาเก็บเอาไว้ก่อนเผื่อว่าเจ้าของบ้านเนี่ยจะนำไม้ที่มันยังสามารถใช้ได้เนี่ยเอาไปสร้างบ้านหลังใหม่ได้แล้วก็บริเวณตลิ่งที่ทรุดนะครับก็ยังคงมีน้ำไหลออกมา
ค่ะ
ทางนายกเทศมนตรีตำบลเนินมะกอกครับคุณสุบินศรีบุษกรก็บอกว่า
ก็จะมีงบ
จุดนี้น่าจะเป็นตาน้ำครับเพราะว่าตอนนี้น้ำมันยังมีการไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ ครับในเรื่องของ
และคาดว่าน่าจะเป็นดินทรายด้วยไม่สามารถอุ้มน้ำได้
ยา ก็ หนึ่งในจิตใจ
ก็เลยทำให้เกิดภาพอย่างที่เห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
แล้วก็อย่างที่สองในเรื่องของ ทรัพย์สินที่เสียหายไป
ไปฟังเสียงของนายกเทศมนตรีตำบลเนินมะกอกกันดูครับ
สาเหตุอย่างนี้ครับที่ดูจากเบื้องต้นวันนี้ผู้การจะประปาก็ลงมาดูด้วยไฟฟ้าลงมาหมดเลยนะครับดูจากน่าจะมีตาน้ำที่เกิดจากน้ำเนี่ยแล้วก็ดินมันชุ่มน้ำต้องเป็นดินทราย นะครับอยู่ใต้ล่างทุกวันนี้น้ำยังซึมอยู่เลยซึมแล้วก็มีการพังทลายของตลิ่งลงไปนะครับแล้วก็พังตรงบ้านพอดี นะครับแล้วก็สิ่งที่เห็นชัดนะยังมีน้ำไหลอยู่ผมก็มีความเชื่อว่านะครับน่าจะเป็นตาน้ำซึ่งดินมันชุ่มน้ำมานานแต่ก็จะมีงบประมาณลงเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็เอาอุปโภคบริโภคแล้วก็บริการในเรื่องต่างๆ นะครับในเรื่องของก็เยียวยานะครับแล้วก็หนึ่งด้านจิตใจนะครับแล้วก็อย่างที่สองในเรื่องของทรัพย์สินที่เสียหายไปนะครับในการซ่อมบำรุงแล้วก็ก่อสร้างใหม่แล้วก็วันนี้เราก็จะมีผัดการเข้าเวรกันนะครับแล้วก็มีความช่วยเหลือกันนะครับมาเฝ้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
นี่โชคดีนะครับไปเฉพาะบ้าน
ค่ะ
ไม่มีคนติดอยู่ในบ้านด้วย
แต่ดูแล้วเนี่ยคือพังทั้งหลังคือสภาพนี่คือดูไม่รู้เลยว่าเป็นบ้านมาก่อนนะคะเดี๋ยวต้องตามเรื่องของมาตรการเยียวยาชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนกันต่อค่ะ
ครับ